สลับไก่สอง
ไม่ได้ตีไปเยอะยังน้อง
ไม้ประมูลจะเฉิด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะปรับคนละแสนจริงนะใครที่ตีเล่นอะ ตีเล่นอะฮะ
ไม่ได้ตีไม่เยอะเลยใช่ไหมน้อง โอเคยังเล่นไปก่อน
กิ่งขวานี่ใครอ่ะ
เล่นเหมือนเดิมนะเอาสามสี่คนไปกดดันปืนที่เหลือเล่นไป
แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้เขาเขาเขามีภาพจัดเลยนะเมื่อกี้หลังบ้านเกือบแตกนะ
บ้านนะเมื่อกี้
ถือว่าเขามีการพัฒนา
ไม่ไม่มีภาพได้ไงพี่ไม่ยิงเลยเมื่อกี้
เอ้าแล้วทำ
ที่จะแต่งตัวมันเหมือนกันพี่เหี้ย แล้วเนี่ย
พอพอพอเฮ้ยใครแทงเล่นใครแทงเล่น
อาจจะเป็นแทงเล่นแทงเล่น
โก้โก้แทงเล่นโก้แทงเล่น
ครับใครไม่รู้ครับ
สามแสนสามแสนโคสามแสนโคสามแสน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 
ไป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 
เดิมเล่นกับกูเหมือนเดิม
รอลำเลยรอลำเลย
กูเมื่อกี้มึงมาปืนดิขวามึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิ
ขวาขวาขวาสองนะขวาสองนะปืน
ขวาขวาปืนอยู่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 ขวา
ไปเลยไปเลยไปเลยไปกลางมือนะขวา
กระดานปืนเลยกระดานปืนเลย ไปเลยปืนซ้ายว่างปืนซ้ายว่างไปปืนซ้ายหน่อยปืนซ้ายหน่อย ตามไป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 
โอ้ยยิงโดนได้ไงวะ เฮียคมจังวะ
เม็ดเล็กๆหน่อยเม็ดเล็กๆหน่อย ปืนกูเห็นปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ยาเถียบไปเนี่ย
สวย ยัดไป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  จะตายจะตายแล้วไป ยัดไปยัดไปพี่มาพี่มาพี่มาน้องยัดไปเลยน้อง
ใช่เจ๊เจ๊เจ๊
เจ๊เนาะ
กันให้หน่อย
ช่วยพี่ซอหน่อยช่วยพี่ซอตรงนี้หน่อย
ยัดไปเขาชุบอยู่เขาเขาเขาลำอยู่เฮ้ยบุพี่บุญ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 น้องหลบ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  โอ้โหไอ้เชี่ยเบต้า
ฮะ พูดไหมพูดไหมพี่
เอามาพี่
ไปอยู่ละ
มามามา
เจ๊ช่วยหน่อยเนี่ย
มาดิเพื่อนมาดิเพื่อน อยู่เพื่อนจะอยู่เดี๋ยวกูดิ
พี่จะตายอ้าวกูตาย
กว่าไปดีของเจ้าเขาเว้ย
ไม่ออกเหี้ยอะไรมันก็ปั๊มกรอบไปดี เฮ้ยมีมีมีอยู่
ต้องบอกเขาเซฟนะเอาจริงอ่ะ
ไหนไหนวิลลี่เก่าวะไหนวิลลี่เก่า ไม่วิลลี่เก่าเดี๋ยวพี่
ตีกันเล่นซิ
เขาขาดตรงไหนไปวะคนดู ผมก็แนะนำไม่ถูกเหมือนกันวะ
ไม่ใส่แว่นนะพี่ตี
ไม่มีไม่ขี้เกียจหาเอาแค่นี้พอละ
วิลลี่เก่า วิลลี่เก่า
อะไรกูเวลี่เก่าพี่อะไรวิลลี่กิน วิลลี่ฟุกไอ้ดิกูอะ เฮ้ยแสนหนึ่งแสนหนึ่งเหี้ยแทงเล่น
อะไรอะไรเขายังไม่รวมครับยังไม่จบนะอันนี้ยังไม่จบนะ
น้องมึงทำ
ยังไม่จบนะ
อ่ะแสนหนึ่งไอ้
ไม่จบนะ
แทงกูอีกอ่ะ
พี่ซอมีพี่เขียวกลับแกงอะนะ
เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยวิลลี่เก่านะ
โอ้ยเฮีย
วิลลี่เก่า
เกาไข่ดิป้า
ลูกกูก็เวลาเยอะด้วยดิเดี๋ยวนี้ เร็วๆนี่แหละเร็วๆนี่แหละกูว่าน่าจะได้
เล่นแยก
ลูกกู
ปืนปืนโดนล้วงง่ายปะ
เฮียคิดเนี่ย
เฮ้ยมันยังไม่จบอ่ะมันเล่นที่อะไรถึงนู่นกันเลยวะให้เขาคนเดียว
เขายังขาดตรงไหนอีกวะตรงเนี้ย
มัน มันพูดยาก
พี่บอสบอกว่าเหมือนเหมือนมาโคอุ้มอ่ะพี่
มาโคอุ้มแล้วกับเวลาเจอไม้มัน ผู้หญิงด้วยแหละ
ผู้หญิงอะผู้หญิงว่าถ้าดึงศพไวๆอะโอ้โหเฟี้ยวเลย
เฟี้ยวเลยต่อพี่บอกเลยว่า
แต่มันชุบแล้วหนึ่งเลยมันชุบแบบ ชุบแล้วมันไม่มีคนกันอะถ้าเล่นอย่างนี้มันต้องมีคนกันถูกปะล่ะเขาชุบแบบว่าเขาชุบ
ไม่ต้องต้องลองต้องต้องลองไปดูไฟจริงอะไฟจริงตอนมีรถตอนมีอะไรอะ
ใช่ใช่แบบนั้นอาจจะ
ตอนรีโมทอะ
เออใช่ใช่ ถ้าเองจะเสริมเขาอะเองเสริมเขาแค่ให้ดึงศพไวๆก็พอแล้วดึงศพไวๆเพราะในในไฟมันมีพ็อปอะ
ไปได้เซิร์ฟ
ถ้าเองซ้อมให้เขาจริงไม่ต้องเล่น อี เอ็ม พี นะ
นั่นแหละ
เรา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 ได้หัดเราได้หัดแบบไม่ต้อง อี เอ็ม พี ด้วยเราอะ
อะไรครับอะไรครับ
คือยังไงวะให้เขาฝึกอะไรนะ
ฝึกเอาศพขึ้นรถไวๆไงซอ
เอาไฟตรงก่อน
ไฟตรงเขายังเอาศพออกช้าเลยเฮีย
พอแล้วมันถ้าไฟ
เขาให้เขาดึง
ไม่เขาเขาไม่เขาเขาเขาบอกว่าเขาจะซ้อมตรงนี้สักพักนึงถึงสี่ทุ่มเดี๋ยวจะเป็น story mode
ไอซอบอกบอกให้เขาดึงศพดีๆกันหน่อยดิเขาไม่ดึงศพกันเลย
ดึงศพกันช้าเขา
เออเขาดึงแล้วเขาไม่กลับไปหลังบ้านอ่ะ
มาโคไม่มีหรือเปล่า
เออเหมือนเขาไม่มีมาโค
แต่ไอพวกข้าๆกูไม่เห็นดึงศพสักคนเลยเฮีย
ไอพวกไอพวกเล่นไม้อ่ะ
เดี๋ยวไม่ได้เขาดึงช้าเลยมึงดึงไวมากมั้งไอ้เหี้ย
กดผิดกดผิด
พี่โจเห็นว่าเรานอนกันอยู่สามคนแรก
สามสิบมึงว่าสามสิบสล็อตถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะไอ้เหี้ยพอยพอยไหนทำให้ชนะ
ว่าไหนไม่ชนะเอาศพออกให้หมดพี่อีกห้าคนอ่ะห้าคนศพออกอีกห้าคนเล่น
ไม่อีกห้าคนไม่แต่เขาสามสิบชนสามสิบไม่ใช่หรอใช่ปะ
สามสิบชนสามสิบ
เออ
ไม่มันต้องเล่นเหมือนผู้ชายพี่มันต้องมันต้องวาง อี พี เยอะไม่ให้ปืนฝั่งนู้นเล่นแล้วปืนตัวเองก็เล่นสบาย
ปืนไม่ได้เยอะขนาดนั้นเว้ยปืนไม่ได้เยอะขนาดนั้น
น้อยผู้หญิงอ่ะย่า
ไม่รู้รู้แต่แต่แต่ถ้าปืนมันมันเล่นเป็นมันก็ได้เปรียบไงบนรถอ่ะเข้าใจปะ
เรื่องนั้นมันแก้ไม่ได้หรอโจ้มันเซนเกม
คือถ้ามันเล่นปืนบนรถได้มันก็ได้เปรียบเว้ยพี่
เราต้องใช่เราต้องให้ปืนบนรถแล้วก็มีรถสี่คอยเอา
ใช่ คือคืออย่างน้อยอ่ะไฟมีสามสิบคนอ่ะไฟสักยี่สิบสามยี่สิบสี่คนอ่ะพอแล้ว ปืนสองก็บอกอีกสี่คนเอาศพออกก็ได้อีกสองสามคนเอาศพออกก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแถม setting ร้านโคโค่ช็อปไปให้
อ้าวจริงไงย่ามันไม่ควรเล่นปืนเลยนะไหมมันไม้มันโหดนะย่าจริงไม้อยู่ข้างในกูน่าจะ
ไม่แต่เขามีปืนปกติคนเดียวไง
ปืนอยู่คนเดียวไง
ก็ใช่กูหมายถึงว่าถ้าสมมติมันไม่มีปืนมึงเข้าใจปะ
อ่ะแล้วพูดทำไมสมมติทำไมแล้วมันมีปืนไงมันสมมติได้อะไร
เออโดน
วิธีเก่าเนี่ย
การคุยอะไรวะไอ้สัตว์
เออไม่พี่พี่ซอพี่พี่อย่าไปว่าเอยพี่พี่เวลี่ผมนะ
เวลี่เลย
เวลี่เกา
เวลี่เกา
เวลี่
เวลี่เกาทำไมใครมีอาการ
เวลี่กำมาดิ
เขียวนะเขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้ว
ไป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 เขาจี้เขาจี้ยิงมาก่อนเลยนะปืนอยู่ข้างหน้าเลยนะมึงเห็นไหมเนี่ย
แหลมจัดเว้ย
ปืนยังแหลมมึงเอาดิมึงเอาดิมึงเอาดิปืนอะโอ้โหเรียบร้อยไม่มีใครกันปืนด้วยไอ้เหี้ยปืนยังแหลมว่าใครวะไอ้ย่า
เปลี่ยนบ้านนะครับเปลี่ยน
เรียนเขาจะล้วงมือ
โอ้ย
ดีครับเปลี่ยนบ้านนะครับฟังเสียงกูนะครับเปลี่ยนบ้านนะ
เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนบ้านเปลี่ยน
เปลี่ยนบ้านนะครับเปลี่ยนบ้านนะครับเอาศพไปกลับบ้านเขานะครับฟังเสียงกูนะครับ
โม
เอาศพไปกลับบ้านเขานะเอาศพไปกลับบ้านเขานะ
โฟตายเถอะน้องโฟน้องโฟตายเถอะ
แล้ว
โฟร์พี่โฟร์
น้องโฟ
เจอกูหน่อย
ฝั่งขวาฝั่งขวา
เชี่ยอย่างผิวอ่ะเชี่ยอย่างผิวอ่ะผิวผิวไหวดังสายน้ำอ่ะเข้าใจปะ
บุดบุด
ไปไปไป
ยืนไหนยืนไหนยืนไหน
เชี่ยโคตรผิวอ่ะโคตรลำอ่ะเห็นชุบกันคือถ้าอีกฝั่งนะปิดตัวชุบคมคมโหดโหดเลยเนี่ยซวยนะ
ตรงนี้มึง
คือต้องต้องชุบเวลาชุบต้องลำอ่ะ
สองคนสองคน
ปล่อยเขาชุบไปเลยปล่อยเขาชุบไปเลยปล่อยเขาชุบไปเลยไม่เป็นไรหรอก
ไปเลย
ปล่อยเขาชุบไปเลย
ปล่อยเขาชุบไปเลย
ไม่สนจัดหมด
เอาพี่ดาวที่ไม่ยังหลอนเลย
ดึงศพดึงศพ
จะบอกดิบอก
ไป
นี่มันอยู่นิ่งๆเป็นป่าวะ
แสนหนึ่งแสนหนึ่งนะเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงมาฟ้องกูเลยใครแทงอ่ะ
แผนเมื่อกี้ดีนะ
มันยังไม่จบ
เมื่อกี้ดีนะ
แล้ว
เราวิ่งมาไล่ปืน
ต้องมาแทงเขาเขางอน
ดีเลยอะที่เขาเอาห้าหกคนเจ็ดคนวิ่งมาไล่ปืนเมื่อกี้ดีเลย
ใครวะหมายถึงเขาเหรอ
เออแผนเมื่อกี้
อ๋อเออดีดีดี
เมื่อกี้เขาพี่ย่าเขาเอาชีวิตเขาแรกไง
แต่ว่าแต่ว่า
ไม่ปืนขวามือนี่ใครวะปืนขวามือที่มันแหลมๆเนี่ย
ย่าไง
ย่า
เหี้ยอย่างแหลมเลยสมควรโดนแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ไม่พี่พี่ซอปืนเขาดันมาสูงคู่เลยเขาดันมาบ้านเราคู่เลย
เออปืนปืนที่ไหนแบบแม่งจะแบบเดินนำแบบ
แม้กระทั่งเมียตัวเองยังจำไม่ได้
ไอ้นี่วะ
ปืนสายห้า
ไม่ผมก็ไม่คิดว่าเมียผมจะเล่นโง่ขนาดนั้นไง
โอ้โหมึงโดนตัดลงเลยช็อตช็อตเดียวละ
บอกปืนยืนหลังเลยอยากขึ้นมา
แต่แหลมจริงแบบโคตรแหลม
แหลมแหลมโอ้โหแหลมแหลมแบบไม่แหลมแหลมแบบเห็นด้วยชัดอะอ้าวมึงว่าอะไรนะฟรีด้วยเหรอ
ใช่
มึงว่ายาฟรีเหรอ
ให้เราไปเล่นปืนฝั่งนั้นนะ
โอ้มึงก็ฟรีคุยอย่าไปเลยไอ้เหี้ยเราพละเขา
ลอยนะ
หมิ่นกูจัด
ไอพี่พี่บอสพี่บอสลองทะลุบ้านเขาบ้างเดี๋ยวพี่บอส
ฮะ
ผมผมผมว่าเขาจะมาโฟกัสพี่อ่ะพี่ลองทะลุไปบ้านเขาบ้างเดี๋ยวเออ
กูทะลุไปแล้ว
ถ้าเขาวิ่งมาเยอะเราก็แค่
เดี๋ยวกูไปหยิบน้ำแป๊บแป๊บเดียว
ไม่เดี๋ยวกูไปเล่นปืนฝั่งไหน
ไม่แต่คือสุดท้ายอะฝั่งเขาอะมีดส่วนใหญ่เขาไม่ได้แทงแล้วลำเลย
มาได้ยิงอ่ะ
เขากดแทงอย่างเดียวไง
ใช่เขา
แทงอย่างเดียว
เอ่อแต่แต่แต่เวลาเขาชุบก็โดนปิดกันง่ายมากเลยนะ
ใช่ใช่
เขาไม่ยอม
คือ
ชุบลำ
ไม่คือคือถ้าถ้าถ้าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะแบบว่าโอ้โหแบบปิดตัวชุบคมคมบูทบูทเอาอ่ะคือปิดได้หมดเลยนะ
ใช่ใช่
แต่แต่แต่เขาปิดตัวชุบกันไม่ได้เลยพี่
ไม่ต้องต้องรอดู
ไม่เขาเขายังลำชุบกันไม่ค่อยเป็นเลยพี่
ต้องต้องต้องรอดูไอ้ไฟรถ
ไม่แต่ถ้าพูดตรงๆอ่ะ
ไม่กูกูงงว่าเขาเขาเล่นไม้เขาแต่เขาลำ
มึงลดไม้ให้เขาหน่อยดิ
เออมึงลดไม้อีกสักสองก็ได้นะมึงลดไม้สักสองก็ได้นะ
ไม้เราเท่าไหร่อ่ะไม้เราเจ็ดเหรอ
เอาไม้สักเอาไม้สักห้าก็พอละลดให้
ไม้ลดลดลด
มึงเอาคนเล่น
ไม้สามเลย
เล่นไม้
ไม้สามเลยพี่ไม้สาม
สี่หนึ่งสี่สี่ไม่ไม่
ว่าไงเธอ
สี่สี่
สี่หนึ่งสี่สี่สี่ไปรอรีโม
เอาไปแล้วเหรอ
ไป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 
ไปสี่หนึ่งสี่สี่สี่หนึ่งสี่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 หนึ่งสี่สี่สี่ไป
สี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งใช่ปะวะ
อ้าวสี่หนึ่งสี่สี่สี่ครับ
สี่
อีกไม่พักเลยใส่หัวหมีเต็มไหม
เธอสบายดีไหม
เหยียบหางมาวะ
นี่ผมไปเอาข้าวมากินแบบ
เขาเปลี่ยนเป็นฮูดแล้วเหรอ
แล้วขอบกินข้าวด้วยเหรอ
ปกติเขียนกินแต่อาหารเม็ด
เหมือนเด็กกระโปรงเลยวะไอ้เหี้ยพี่โมโหอ่ะ
พี่เจมส์แกว่าเอาวะเผื่อให้แกไปเป็นเซเลบริตี้ให้แฮงโอเวอร์
ไม่มันมันหญิงล้วนไม่ใช่เหรอ
ได้ได้เห็นเขาถามมาแล้วบอกว่าได้
ไปได้ไหม
ได้เหรอ
กูไปได้ไหมกูไปได้
มันต้องไม่มีแก๊ง
เดี๋ยวกูออกแก๊ง
ต้องไม่มีครูดาว
กันอยู่แล้ว
อืมเอาที่กลัวตัวไอ้แก่คิงเอาไม่ได้เนี่ย
เออโดนแมนติไอดีเพื่อนลุยลุยเอาเลยเว้ยเอาโลด
ให้พี่คิงนะพี่คิง
เออให้พี่คิงไปช่วยดิ
ให้พี่คิงไปดิ
เอาแต่พี่คิงแกจะตีอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ตีเขาจะเขาจะเข้าเฟส
ไม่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 แต่คิงไม่ไปแต่คิงไม่ไป
แล้วทำไม frame rate กระชากอ่ะ
คิงรอเข้าแก๊ง
ก็ก็ถือว่าก็ถือว่ารู้อยู่ทั้งนั้นอะพี่คิงอะถ้าไปก็โดนกระทืบ
อันนี้ใครวะนี่คนเนี้ย
ให้มันเป็นกบวะ
ไอบอลเหรอ
เอาผัดไทยไปล่ะไม้กลางไฟอ่ะ
เอ้ยเอาดีๆ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม้บ้าส่งตรงจากอูซี่
เฮ้ย
ไอผัดไหวป้าผัด
แต่สองทุ่มตัวขยับไอ้ย่าบอกไว้ก่อนเลยนะงั้นนะ
ตีไม่แตก
ไม่เผลอๆเขาไฟกันเสร็จแล้วไอ้ผัดเพิ่งมา
เออ
ไม่มีปืนอีกไล่ช่วยเคสเพื่อนไม่ได้อีก
เอาไงดีวะหาหุ้นหุ้นปะให้รับ แฮงโอเวอร์ไอ้รับที่อะไรที่
เฮ้ยแต่
ไฟแรกอะ
แต่พี่แต่พี่มั่นใจอยู่นะ
ว่า
ไม่เอาพี่ซอ
ว่าว่าแฮงโอเวอร์ไหว
เฮ้ย
พี่มั่นใจอยู่นะ
เอาอะไรมามั่นใจวะพี่
แต่จบนี่แก๊ง
ไม่ แต่ถ้าพูดตรงๆนะ ไม่แทงดีที่สุดกูขี้เกียจ
แต่ของเราหายไป
ห้าสิบห้าสิบนะกูบอกก่อนห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบ
ผู้หญิงอ่ะ
สรุปเซเลบริตี้ได้
อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้วะ
เซเลบริตี้ได้ป่ะสรุปเซเลบริตี้ได้
ซอซอ
แต่ถ้าเป็นอย่างวันนี้ยายขอบ
รับจบลี่ดิน้อง
เอาเลย
จบลี่เหรอโอ้โหหนักนะร้อยใบมันไม่จบกันหรอก
เอาเหรอ
ใช่ไม่น่าจบ
รับไฟแรกไง
อ้าว
ว่าจะประ
ไอ้ผ่าน
ไง
รับเต็ม
ไอ้ผ่าน
ว่าไงพี่
แดมคิดโดนนั่นน่ะ
โดนอะไรน้ำหนึ่งแมตช์ที่
ไม่ใช่หมายถึงแมตช์นี้แมตช์นี้
พี่ไม่รับไงไม่รับเอง
ก็กูจะรับทำไมล่ะกูไม่ได้จะเล่นอะไรตรงนั้น
มันแข่งมันแข่งห้าแมตช์หรือสองหรือไอ้นี่วะ
สองเออโบสามสองในสาม
เอ๊ะฟังคนแข่งอีสปอร์ตดีสัตว์
โบสาม
ไม่อยากเล่นว่ะ
จะเล่นอะไร
ไม่
กดธงอ่ะพี่พี่พี่กูอยากกดธงแล้วพี่
ฮะกดธง
โอ้ยเฮีย
สมัยที่พี่ซอนละลั่นอ่ะยี่สิบคิวบวกแต่ตีแล้วกด
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่แจ็คกูไปเป็นมือปืนอีบอร์ด
คอมไอ้เหี้ยแรงคืออะไรรอบชิง
ตีตีแล้วกด X ตีแล้วกด
รอบชิงรอบชิง
ไม่แล้วทำไมคนไม่ครบสักทีเนี่ย
เฮ้ยแจ็คใจเย็นๆเพื่อนรู้ว่าหิวเหล้าหิวเบียร์รอแป๊บนึงเพื่อน
ที่สามที่สามใครได้นะ
มานี่แจ็คมานี่กูคุยกับมึง
ลักกี้ลักกี้
เพื่อนเหียอ๋อไม่ใช่
ไอ้เหี้ยถ้าดูไว้ชนะนี่มือแตกเลยนะเห็นแต่รับดีเคอะ
ไม่โอ้โหดีเคแม่งมามืดชิบหายมึงไม่เห็น
อะไรอ่ะมันมาตั้งแต่ต้นฤดู
มาตั้งแต่ต้นอะไม่แพ้ใครเลยอ่ะแพ้ใครทีมเดียวมั้งแพ้ทีมหนึ่งอ่ะไม่รู้ใคร
ถ้าดูไว้ชนะ
หน้าหลังเราไปเห็นอ่ะต้นฤดูอ่ะ
ถ้าดูไว้ชนะ
นี่ไง
ไอ้จอพี่นั่งน้ำลายไหลแล้วน้อง
คือ
หิวน้
มึงปล่อยมันไปกินเหล้าไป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 
พี่ไปเถอะพี่ไปเถอะไป
ำโอ้โหพูดอย่างนี้กูไปไม่ได้เลย
เอาไปกูกูอยู่ไอทีเลย
ไม่ไม่พี่พี่พี่แจ็คไม่ว่าเสียงพี่โทมัสนั่งขำอยู่อะโอ้กูไม่ได้ไปเฮ้ย
ไม่กดเลยป่ะให้เขากดเลยป่ะ
มีพี่มีซอมีพี่เว้ย พี่อยู่กับซอเสมอ
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว
เหี้ยปากตอแหลที่ผาย
ขอประกาศจากทีมงาน หกสิบสี่ บิตสตูดิโอแจ้งเลื่อนวันเปิดเซิร์ฟเวอร์จากวันที่ ยี่สิบสี่ เลื่อนไปวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด
ใช่ใช่
mini heart ด้วยนะไอ้ mini heart ให้ใครก็ไม่รู้นะ
สีอะไรเขายังไม่เข้ามาสีขาว
เพจให้ mini heart อ่ะไอ้คนรอให้
สีเรานี่แหละพี่แจ็ค
เนื่องจากทาง ไอ ดี ซี ได้แจ้งว่ามีปัญหา